วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ นายสุทน จันทร์สมุทร กำนันตำบลเมืองฝ้าย ประวัติส่วนตัว นายสุทน จันทร์สมุทร เกิดเมื่อวันที่ 9 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2507 ณ บ้านหนองย่างหมู ตำบลไทยสามัคคี อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นบุตรของคุณพ่ออม แม่ไข จันทร์สมุทร ได้สมรสกับนางวิไล จันทร์สมุทร มีบุตรด้วยกัน3คนคือ นายสินชัย จันทร์สมุทร นายอุทัย จันทร์สมุทร และนายอภิรักษ์ จันทร์สมุทร ประวัติการศึกษา นายสุทน จันทร์สมุทร เรียนจบชั้นประถมศึกษา ที่โรงเรียนบ้านมาบลำมิตร ตำบลคลองกิ่ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ระดับมัธยมที่การศึกษานอกโรงเรียน อำเภอหนองหงส์ ระดับอนุปริญญา ที่วิทยาลัยชุมชน จังหวัดบุรีรัมย์ สาขาแม่ชีไทย อำเภอหนองหงส์ คณะรัฐศาสตร์ สาขาการปกครองท้องถิ่น ประวัติการทำงาน นายสุทน จันทร์สมุทร ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 บ้านประชาสามัคคี ในปีพุทธศักราช 2544 และในปีพุทธศักราช 2548 ได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านประชาสามัคคีหมู่ที่ 8 ตำบลเมืองฝ้าย อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ จนครบวาระ 5 ปี และได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านอีกเป็นวาระที่ 2 ในวันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2553 และได้รับการเลือกตั้งเป็นกำนันตำบลเมืองฝ้าย อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 8 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2563 ซึ่งจะครบเกษียณอายุราชการในวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 เกียรติประวัติ นายสุทน จันทร์สมุทร ยึดอุดมคติในการทำงาน ประโยชน์ส่วนรวมมาก่อนประโยชน์ส่วนตัว ได้ดูแลช่วยเหลือ ดูแลบำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้แก่พี่น้องในชุมชนตำบลเมืองฝ้ายอยู่เสมอ ได้นำพาพี่น้องในชุมชน พัฒนาชุมชนเป็นเนืองนิด เข้าร่วมกิจกรรมที่ทางหน่วยงานและชุมชนได้จัดขึ้น ทั้งงานส่วนรวมและงานส่วนตัวอย่างสม่ำเสมอ จากผลการปฏิบัติงาน ส่งผลให้ได้รับการชื่นชม ประกาศเกียรติคุณ และได้รับรางวัล ประกาศเกียรติคุณผู้ใหญ่บ้านรางวัลชั้นที่ 2 จากกระทรวงมหาดไทย ในปีพุทธศักราช 2559 ประกาศชมเชยการปฏิบัติหน้าที่กำนันของกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ในปีพุทธศักราช 2564 ประกาศเกียรติคุณกำนันรางวัลชั้นที่ 2 จากกระทรวงมหาดไทย ในปีพุทธศักราช 2566 และเหนือสิ่งอื่นใด คือการได้รับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญทองมงกุฎไทย รทม. ท่านคือกำนันผู้ให้ไม่หน่ายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงการงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร